โปรแกรมถ่ายทอดสด volleyball หญิงเนชั่นลีกรอบชิง ยี่สิบสาม มิถุนายน หกสิบเจ็ด โปรแกรม volleyball หญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ รอบชิงชนะเลิศอิตาลีพบญี่ปุ่นนอกจากนี้ยังมีรอบชิงที่ สาม โปแลนด์พบบราซิล volleyball หญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบสี่ รอบแรกมีทีมเข้าร่วมทั้งหมด สิบหก ทีมแข่ง สาม สัปดาห์สัปดาห์ละ สอง สนามนำทีมที่มีผลงานดีที่สุด เจ็ด อันดับแรกบวกเจ้าภาพรวมเป็น แปด ทีมผ่านเข้าไปเล่นรอบไฟนอลในสัปดาห์ที่ สี่ ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม มิถุนายนนี้ โดย เจ็ด ทีมที่เข้ารอบไฟนอลประกอบด้วยบราซิล โปแลนด์ ตุรกี อิตาลี สหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น และจีน volleyball หญิงไทยลงเล่นรอบ แปด ทีมสุดท้ายในฐานะเจ้าภาพแพ้บราซิลทีมอันดับหนึ่งตารางคะแนน volleyball หญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ แบบสนุกตื่นเต้นแม้จะสกอร์จะขาด ศูนย์ถึงสาม เซตก็ตาม ขณะที่รอบรองชนะเลิศอิตาลีเอาชนะโปแลนด์ได้ตามคาด สามถึงศูนย์ เซต ยี่สิบห้าถึงสิบแปด ยี่สิบห้าถึงสิบเจ็ด ยี่สิบห้าถึงสิบสอง ส่วนอีกคู่ญี่ปุ่นพลิกเอาชนะบราซิลแบบสุดมัน สามถึงสอง เซต สอง หก สอง สี่ สอง ศูนย์ สอง ห้า สอง ห้า สอง หนึ่ง สอง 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 ห้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง สอง โปรแกรม volleyball หญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบสี่ ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รอบชิงอันดับ สาม สิบเจ็ดนาฬิกาบราซิลพบโปแลนด์ช่อง เจ็ด เอช ดี บี ยู จี เอ บี โอ โอ ที วี รอบชิงชนะเลิศ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีญี่ปุ่นพบอิตาลีช่อง เจ็ด เอช ดี บี ยู จี เอ บี โอ โอ ที วี